ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการฮวงจุ้ยแก้ได้ทุกปัญหาเข้ามาพบกับพวกเราทั้งหลาย ตามปกตินะ และอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เตือน ในคลิปต่อๆไปเพราะเดี๋ยวยังมีเยอะแยะมากมาย ที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยนะเราบอกแล้วว่าใครอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขา เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาหลักฮวงจุ้ยและก็ปรับหลักฮวงจุ้ย ให้ เข้ากับตัวเรา เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของ เมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วควรจะ ทำบ้านอย่างไรให้มันมีการหยุดนิ่งและเคลื่อนไหวคือมีความสมดุลของหลักธรรมชาตินะ เอาละเมื่อเราหาสถานที่ได้แล้วและสร้างบ้านเสร็จแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือเรื่องของจะเอาไฟกับน้ำเข้าบ้านอย่างไร ให้เรามีโชคลาภนะ บางทีเรื่องเล็กๆพวกนี้เนี่ยบางคนเขาก็ มองข้ามไปไม่เข้าใจ แต่จริงๆสิ่งที่เล็กๆเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ นะเมื่อเราสร้างบ้านไปถูกทิศทุกอย่างดีแล้วรูปทรงอะไรทุกอย่างดีแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเอาไฟฟ้าเข้าบ้าน และก็จำเป็นที่จะเอาต้องเอาน้ำ เข้าบ้านเพราะว่าน้ำประปาน้ำอะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ ทีนี้จุด จำไว้เลยจุดที่เราจะต้อง เอาไฟเข้าบ้านเนี่ยนะให้ทุกคนเนี่ยเมื่อสร้างบ้านแล้วก็ยืนมายืนที่หน้าบ้านแล้วหันออกไปทางหน้าบ้าน ให้ดูทางฝามือ ฝามือนี้จะต้องใช้ไฟเข้าบ้าน นะสายไฟ จากการไฟฟ้าหรือสายไฟจากโซลาร์เซลล์จากไหนก็แล้วแต่ ที่จะเดินเข้าบ้านเราเนี่ยต้องเข้าทางฝามือ นะฝามือของของเราให้เรายืนออกไปทางหน้าบ้าน ส่วนซ้ายมือ จะต้องเป็นน้ำประปาหรือน้ำที่เราจะเอามาจากไหนก็แล้วแต่จากบ่อจากไหนเพื่อที่จะเข้ามาใช้ในบ้านต้องเข้าทางด้านซ้ายเท่านั้น อันนี้ถ้าบ้านใดทำแบบนี้ถูกต้องแล้วเนี่ย แน่นอนว่า อาจจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นโชคลาภ ทำการค้าก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้ และก็จะทำให้สุขภาพเราดีได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่ ท่านไปสลับกันเอาเอาไฟมาอยู่ทางด้านซ้ายเอาน้ำไปอยู่ทางด้านขวา อันนี้ก็จะเกิดความไม่สมดุลก็จะทำให้เรามีปัญหา เรื่อง การเงินเรื่องความเดือดร้อนต่างๆได้ และบางบางบ้านถึงว่าสลับแล้วแต่บางบ้านเข้าอันที่เดียวกัน อ่าอย่างเช่นทางเข้าน้ำเนี่ยถูกทางซ้าย แต่ดันไปเอาไฟเนี่ยเข้าทางซ้ายด้วยอย่างนี้ก็ถือว่าผิด ฝั่งหนึ่งฝั่งใดเข้าเป็นที่เดียวกันอันนี้ก็ไม่ได้ จะทำการค้าทำธุรกิจก็จะไม่ดีนะเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพก็จะเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเรื่องของการเอาน้ำ กับไฟเข้ากันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูนะ ตอนนี้ทุกคนก็เมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยให้ออกมาดูที่หน้าบ้านตัวเอง แล้วหันหน้าออกหน้าบ้านแล้วดูว่าไฟเข้าทางใด น้ำเข้าทางใด ถ้าผิด รูปแบบจากที่อาจารย์บอกนี้เนี่ยให้แก้ไขด่วนเลยนะ ทีนี้การแก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถามว่าจะไปแก้อย่างอื่นเอาอันนู้นมามามาดัดแปลงแก้ไขอย่างเช่นเอา ต่างๆมาแปะติดเหมือนกับแก้อย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องเลื่อน ต้องเลื่อนทางเข้า ถ้าว่า ไฟ เราก็จำเป็นที่จะต้อง แต่ในบ้านเนี่ยเราเลื่อนไม่ได้อยู่แล้วโดยการที่เราเอา เอาตัวหม้อไฟเนี่ยมาเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินเดินสายเดินสายเข้าทางหน้าบ้านได้ น้ำก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องย้ายย้ายมิเตอร์น้ำเข้าไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ บางคนเนี่ยท่อมันฝังอยู่ใต้ดิน หรือใต้กำแพงเนี่ยอันนี้อาจจะยากหน่อยเพราะนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องเดินท่อใหม่ จะแก้ไขอย่างอื่นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังไม่สร้างบ้านทีเนี่ย ให้ทำตามที่อาจารย์ว่าเพราะถ้าเกิดว่าสร้างไปแล้วแก้ไขเนี่ยยากนะ ไอ้ไฟเนี่ยสายไฟเนี่ยอยู่ข้างนอกยังไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยส่วนมากเขาจะฝังไว้ข้างล่างเราก็จะขุดยาก แต่ถึงจะยากอย่างไรก็ขอให้ทุกคนจงแก้ให้ได้เพราะเรื่องไฟกับน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ วันนี้ก็ถือว่า ทำความเข้าใจ เรื่องของการเอาไฟกับน้ำเข้าบ้านนะ สิ่งที่เล็กๆเราอย่ามองข้ามนะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาทำความเข้าใจกันอีกต่อๆไปนะวันนี้ก็ต้องขออวยพรให้ ทุกท่านจงมีโชคมีลาภ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย